สวัสดีครับทุกคนวันนี้ทางช่อง YouTube ของผมนะครับก็จะพาทุกคนมาที่วัดร้างอีกวัดหนึ่งนะครับซึ่งวัดร้างอันเนี้ยครับชื่อว่าวัดโบสถ์นะครับอยู่ที่อำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรีนะครับวัดเนี้ยผมก็เคยมาประมาณ 2-3 ครั้งแล้วแต่ว่าตอนนั้นจะแห้งแล้งแต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนนะครับก็เลยมีแบบ คลองให้เราเห็นนะครับรอบๆนะครับเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูข้างในกันครับทุกคนตอนนี้อยู่ที่ท่าวุ้งลพบุรีนะครับวัดก็จะอยู่ข้างๆติดกับถนนเลยครับก็มาทางเส้นท่าวุ้งลพบุรีนะครับเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูข้างในวัดกันครับทุกคน นี่ก็จะมีน้องหมาอยู่ด้วยนะครับมีสะพานข้ามนะครับแล้วก็ ทางฝั่ง สองฝั่งก็จะมีเป็น น้ำอะครับเป็นเขียวๆนะครับตอนนี้สวยมากเลยแล้วก็ได้บรรยากาศของฤดูฝนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของโบราณสถานวัดร้างที่แห่งนี้นะครับก็คือจะเป็นวัดโบสถ์นะครับทุกคน อ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูประวัติกันก่อนนะครับ คร่าวๆนะครับ <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตอ่านเลยแล้วกัน ทางประวัติเขาบอกว่าวัดโบสถ์นะครับเป็นวัดร้างนะครับอยู่ที่ตำบลหัวสำโรงท่าวุ้งลพบุรีนะครับปัจจุบันเป็นโบราณสถานที่มีพื้นที่ประมาณ15ไร่นะครับผม วัดแห่งนี้ครับไม่ปรากฏหลักฐานที่บันทึกประวัติความเป็นมาของวัดมีเพียงตำนานที่บอกเล่าต่อกันมาของบุคคลในท้องถิ่นว่าวัดแห่งนี้ครับ วัดพญาแสนเนี่ยเป็นผู้สร้างตามคำกลอนกล่าวว่า วัดโบสถ์ลีลาเจ้าพญาแสนสร้างเจ้าพญาแสนตายขี่ม้าจุดไฟใครคิดได้ เอาที่หลักม้าพญาแสน ที่วัดแห่งนี้ครับ เมื่อประมาณ50ปีก่อนเนี่ยยังมีการเล่าว่าได้ใช้เป็นที่บวชนาคอยู่นะครับเพราะว่าวัดโบสถ์ขนาดนั้นเนี่ยยังคงสภาพสมบูรณ์อยู่มาก อันอาจเป็นที่มาของชื่อวัดโบสถ์นะครับและเขาก็บอกว่า เดิมวัดโบสถ์เนี่ยครับสภาพเป็นป่ารกนะครับพบเนินดินขนาดใหญ่เล็กกระจายตัวทั่วบริเวณวัดครับ แต่ละเนินเนี่ยมีร่องรอยการลักลอบขุดหาโบราณวัตถุนะครับปรากฏเศษอิฐแตกหักเนี่ยอยู่ทั่วไปเลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ วัดโบสถ์ของ อำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรีนะครับก็จะเป็นเนินๆแบบนี้ครับภายในวัดก็จะมีต้นไม้ปกคลุมนะครับแต่ว่า ยังคงมีสภาพที่เป็นโล่งแล้วก็ร่มรื่นมากครับทุกคนเดี๋ยวเราลองเข้าไปชม ภายในวัดโบสถ์แห่งนี้นะครับ ก็จะเป็นนะครับเป็นอิฐแล้วก็เป็นเนินขึ้นไปสูงๆนะครับ อิฐก็สภาพยังเก่าๆนะครับแต่ว่า บริเวณตัวฐานเนี่ยครับน่าจะมี การบูรณะปฏิสังขรณ์นะครับเพราะว่า ยังเห็นร่องรอยที่เป็นใหม่ๆอยู่ครับ ลักษณะก็จะเป็น ประมาณย่อมุมอะครับผม1 2 3 4 5น่าจะนะครับประมาณย่อมุม20หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าลักษณะก็จะเป็น1 2 3 4ก็จะมี5ชั้นนะครับบริเวณนี้ก็จะเป็น ตัวที่เป็นตัว โบราณสถานที่เป็นประธานของที่เนี่ยครับก็จะมีลักษณะสูงนะครับข้างบนนะครับเดี๋ยวเราลองเดินเข้าไปข้างในอีกทีแล้วกันนะครับ ก็จะมีต้นไม้นะครับซึ่งร่มรื่นมากเลย นะครับอ่ะ เดี๋ยวเราพาเดินเข้าไป ในส่วนนี้ก็จะเป็นซาก ปรักหักพังนะครับ ยังเป็นซากปรักหักพังแล้วก็มีอิฐนะครับซึ่งเรียงรายเป็นกองอยู่หลายกองเลยครับที่บริเวณวัดร้างแห่งนี้วัดโบสถ์นะครับเนี่ยครับทุกคน ฐานยังสมบูรณ์มากๆเลยแล้วก็ตัวข้างบนก็เป็นอิฐแดงนะครับ ซึ่งก็จะมีลักษณะผุพังนะครับแต่ก็ยังมีความเก่าอยู่นะครับผมทุกคน ภายในก็จะมีต้นไม้เนี่ยต้นนี้ครับ ต้นนี้สวยมากเลยแต่ไม่รู้ต้นอะไรก็จะอยู่ที่ บริเวณข้างๆกับ ตัวปรางองค์นี้ครับแล้วก็บริเวณต้นไม้ก็จะมีซากปรักหักพังเป็นอิฐนะครับแล้วก็รากไม้นะครับต้นไม้แบบสมบูรณ์มากเลยครับต้นนี้ มีความสมบูรณ์มากๆเลยครับอ่ะเดี๋ยวเราลองเดินเข้าไปดูอีกทีนะครับ โอเค ในส่วนนี้นะครับก็จะ มีที่ขึ้นไปไหว้พระนะครับ นี่ครับ มีความแบบร่มรื่นแล้วก็ สวยงามมากครับ บริเวณนี้ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเสาหรือเป็นอะไร เกี่ยวกับ ซากที่เป็นหักพังก็ยังเหลือร่องรอยเดิมๆอยู่ครับทุกคน ครับตรงนี้ก็จะเป็น ตัวของ ยอดนะครับก็ หักลงมาครับตัวยอดหักลงมานะครับน่าจะเป็นของปรางองค์นี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแล้วก็จะมีพื้นที่เนี่ยครับขึ้นไป ก็ เนี่ยครับน่าจะเป็น วิหารหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจจะมีลักษณะที่เป็นเสา อยู่นะครับก็จะเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมผืนผ้าซึ่ง มีลักษณะที่ค่อนข้างที่จะกว้างอยู่ครับทุกคน แล้วก็นี่ก็เป็นน่าจะเป็นเสานะครับก็ ทางตัวอาคารก็ได้พังทลายแล้วครับ ในส่วนนี้ก็จะมีที่ให้ไหว้พระนะครับเมื่อกี้ ทาง ผมแล้วก็เพื่อนก็ได้พามาไหว้พระแล้วก็ขออนุญาตถ่ายรูปแล้วนะครับ ในส่วนข้างหลังนะครับก็ จะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยครับ เนี่ยครับน่าจะสันมองแล้วน่าจะเป็นกำแพงที่ถล่มลงมาครับเพราะว่าตรงเนี้ย คือเนี่ยเห็นปะครับข้างๆกับ ตัว องค์ที่พระเนี่ยครับก็ ฐานนะครับก็จะมีแบบเจดีย์เรียงไป น่าจะเป็นการพังทลายครับ เป็นการพังทลายของตัวอาคารแล้วก็ล้มลงมานะครับก็สวยงามนะครับธรรมชาตินะครับได้สรรสร้างไว้สวยงามมากเลยตรงนั้นก็จะเป็นองค์ปรางนะครับเป็นลักษณะเหลี่ยมๆนะครับ ที่องค์นั้นนะครับก็วัดนี้มีขนาดกว้างอยู่ครับแล้วก็ ภายในตัววัดนะครับก็จะมีแบบ อาคารนะครับเยอะมากเลยครับทางฝั่งขวามือเนี่ยครับก็จะเป็นอาคารที่แบบผนังนะครับถล่มลงไปครับเนี่ยครับข้างๆเนี่ยครับเนี่ย ก็ถล่มลงไปแล้วก็เรียงตัวแนวเป็น ธรรมชาติเลยครับทุกคน นี่ก็จะเป็นต้นไม้นะครับแล้วก็มี ซากอิฐนะครับเต็มไปหมดเลย ทางฝั่งที่เราเห็นตรงนั้นนะครับก็ เป็นตัวเนินที่เราเจอตั้งแต่ทางเข้าอะครับทุกคน ก็มีลักษณะที่แบบ สวยงามครับความเก่ามันยังแบบ ยังเก่ายังดูแบบได้บรรยากาศนะครับทุกคน เดี๋ยว ข้างในครับยังมีตัวอาคาร อีกเยอะเลยครับตัวอาคารนะครับ เดี๋ยวเราพาลองเดินดูแล้วกันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นลักษณะฐานนะครับแล้วก็ อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นกำแพงอะไรหรือเปล่าสักอย่างครับ เดี๋ยวพาเดินเข้าไปนะครับ ส่วนนี้ก็น่า ส่วนนี้ น่าจะเป็นเสมานะครับ ส่วนนี้น่าจะเป็น เสมานะครับ แล้วก็ ภายในวัดมีตัวอาคารเยอะมากเลยครับทุกคนอันนี้รากไม้ครับ รากไม้นะครับ ตัวอาคารนะครับเมื่อกี้ตัวอาคารที่เราเห็นว่ามีการพังทลายลงมาครับทุกคน เนี่ยครับ เนี่ยยังมีตัวอาคารอีกหลายอาคารมากๆเลยยังมีซาก เศษของอิฐนะครับ ของตัวอาคารเนี่ยแต่ว่าตอนนี้มีไคร่ตะไคร่ขึ้นก็ให้ลักษณะแบบ ดูแบบ ร่มรื่นนะครับดูเขียวขจีนะครับ นี่ครับแล้วก็ยังมีตัวอาคารทางข้างๆอีกนะครับเดี๋ยวลองเดินพาเข้าไปดูครับทุกคน เป็นลักษณะเหมือนโค้งสำเภาอะครับ บริเวณนี้ครับก็ จะมีตะไคร่ขึ้นเยอะเลยครับทุกคน เดี๋ยวพาขึ้นไปดูนะครับนี่ตรงนี้ เนี่ยครับมีคือเดินไปที่ไหนก็มีสภาพของอิฐ ร้างอิฐพังนะครับทุกคน นี่เขียวมากเลยครับเนี่ยเขียวแบบเขียวสุดๆอ่ะเขียวมากเลย อันนี้ก็จะเป็นในส่วนนะครับมันไม่แน่ใจว่าตรงกลางเคยเป็น ที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปหรือเปล่านะครับทุกคน ข้างๆก็ยังมีตัวอาคารอีกครับ ตัวอาคารข้างก็มีครับเนี่ยเป็นลักษณะเสาแบบ เยอะไปหมดเลยครับทุกคน คือบริเวณนี้ผมดูแล้วค่อนข้างที่จะเป็นวัดที่ใหญ่เลยครับเพราะว่าพื้นที่ในการสร้างเนี่ยเยอะมากแล้วก็ตัวอาคารที่อยู่ในวัดนะครับมีหลายแบบหลายตัวอาคารแล้วก็มีหลาย วัตถุโบราณแล้วก็มีซากอิฐซึ่งเป็น กองพะเนินเยอะเลยครับต้นไม้ก็ เนี่ยครับเขียวทั่ววัดเลยครับทุกคน ความร่มรื่นมากเลยครับวัดนี้นะครับก็คือวัดร้างนะครับเป็นวัดโบสถ์ที่อยู่ที่อำเภอท่าวุ้งนะครับจังหวัดลพบุรีนะครับอยู่ติดถนนเลยครับ ใครผ่านไปผ่านมาก็ แวะเข้ามาเที่ยวชมได้ครับทุกคน โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนแล้วก็เป็นกำลังใจกันนะครับฝากกด ติดตามกดกระดิ่ง แล้วก็กดถูกใจให้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวจะทำคลิปต่อๆไปครับทุกคนขอบคุณที่สนับสนุนนะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแล้วก็กดถูกใจกับคลิปนี้ด้วยนะครับทุกคนโอเคไปแล้วครับขอบคุณมากครับทุกคนสวัสดีครับ